ตอนนี้เราอยู่ลอนดอนนะหิมะตก เอาใครมา โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับ
AtLove AtLove
หัวใจมันเรียกเธอ มันไม่หยุด รักเธอสิ AtLove อะไรว่า
เออโอ้
ชื่อนี้เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาขำๆนะ
อ่า
ก็ ภาษาอังกฤษตามตัวเลยอะไรเงี้ย at ที่
Love
รัก
รวมเป็น
ที่รัก
ไป พอแล้ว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 
หลายคนอาจจะรู้ความหมายแล้ว
พอหอมปากหอมคอ
เอาหอมปากหอมคอ นะครับผม
ผมว่านะ มันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่ แล้วคุณจะเดินไปเดียวกับผมทำไม
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าไป
อยู่ข้างหน้า
สวัสดีครับ ผมชื่อคชาหน้าเดียวซีดเซียวทุกทน วันนี้ ผมอยากจะบอกทุกๆคนว่าเอามือขึ้น เอามือจับเป้า แล้วก็สายไปผม รักคุณสายหนักกว่านี้รักคุณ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 
เอาหาไปไหนเนี่ย
เหนื่อยก็รอพี่เขาทำความสะอาดไง
โอ้
ก็เมื่อกี้ก็ปล่อยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปล่อยอะไรครับ
ไดไอ
ปาทูชัดแท้ได้ไอ
แน่นอนครับผมจบนอกนะฮะ นอกกรุงเทพครับ
มาแล้ว
กาฬสินธุ์ซิตี้ครับบ้านผม แมนบอ แมนบอ
เดี๋ยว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  นี่มากันทั้งจังหวัดเลย
ก็อยากจะบอกว่าคนกาฬสินธุ์หน้าตาดีนะ
ครับ
เนี่ยดูสิ
เดี๋ยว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  คนกาฬสินธุ์มาเดี๋ยวผมขอลองคนโคราชหน่อย
เฮ้ย คนกาฬสินธุ์เมื่อกี้นี่หว่า
ใช่ดิ
อ๋อแสดงว่าเป็นคน
เป็น
ทุกที่
คนทุกที่ไปที่ไหนก็เป็นคน
ถูก ใช่ ถูกต้อง
เยี่ยม
เยี่ยม แล้วต้องได้อย่างนี้เสีย แมนบอ
แมนยู
ภาษาอีสานต้องบอกแมนโยแมนโย What's up yo What's up yo
อะไร
What's up What's up มันรู้จักไหม What's up ทักทายภาษาอีสานนะ What's up อะไรอร่อยส้มตำแซ่บ ส้มตำแซ่บ ไก่แซ่บ
ตับหวานแซ่บ
ตับหวานแซ่บ ตูดเป็ดแซ่บ ตูดเป็ดแซ่บ
มันแมนบอ
ฮะ
แมนบอ
ไม่เคยกินเหรอ อร่อยมาก เดี๋ยวถามพ่อผมได้พ่อ ขอไฟ follow ที่พ่อผมหน่อยครับ ภูมิรุ่นนะ พ่อตูดเป็ดอร่อยไหม อร่อยที่กาฬสินธุ์ขายบ่อยมากต้องไปหาชิมนะ
พ่อเอามือปิดหน้าเลยค่ะ
ช่วยกันมาหากินหน่อยพ่อทำมาหากินหน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรครับ
ล่าสุด คุณได้ Man of the Match มาใช่ไหม เท่านั้นยังไม่พอ โอ้โหดูมัน ชมหน่อยไม่ได้ Sport Man ปี 2012 ด้วยใช่ไหม
แล้วไงครับ
ไม่แล้วไงผมก็พูด
อิจฉา อิจฉาละสิ
ผมจะอิจฉาทำไม ไม่มี
เสียงสูงเนาะเสียงสูงนะ จะบอกให้ครับคนนี้คือนักกีฬาที่ เต็มเครื่องแต่งกายเต็ม ไปที่ไหนก็พร้อมเสมอ สนับแข้งมีพร้อมผมต้องไปหยิบก้านมะพร้าวมาใส่แทน นี่สนับแข้งโอ้โหอย่างดีเลยยี่ห้อตุ๊ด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 อย่างดีแพงมากเป็นหลายพันเสื้อผ้านี้เต็มปึ๊บปึ๊บปึ๊บวันไปแข่งใส่เสื้อสูทสีดำเลยนะ มาด้วยปึ๊บ
โอ้
เป็นไงล่ะเตะไม่ได้
โห เดี๋ยวดอกนี้ตายจริงว่ะ
วิ แบบใส่อย่างเท่
เฮ้ย
คิดว่าตัวเองอยู่ที่ลอนดอน บ้านเมืองไทยหนาวตายล่ะ เตะเสร็จปุ๊บไปพูดรับคำเพลง ออกมาเอ้าชาติไหนวะกูไปถอดเสื้อมากูร้อน ไม่ไหวว่ะหลุดลาวด้วยหายใจบ่ถองหายใจบ่ถองบ่ถอง เลือดกี่เหลียววะ
ตายหมดแล้วประชา
ตายตายตาย
ตายแล้ว ว่าจะเผารอบสองก็ไม่ได้เผาโดนเขาเผาอีกแล้ว เบิด แล้ว
อะไรนะครับ
เฮ้ยเผาอะไรดี
อะไรนะ เดี๋ยวผมมีเกมให้คชาสู้ดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะคชาคงนึกอะไรไม่ออกตอนนี้สมองเขาเบลอหมดแล้ว พี่ทีมงานครับผมขอเกมนี้มาเลยฮะมาให้คชาแก้ตัวหน่อยนะครับอยู่ฝั่งไหนครับ อ๋อมาแล้วนี่จำลอง